เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอาการเป็นไงเอ้าเฮ้ย
ไม่ไหววะ
แย่ว่ะแย่ว่ะ
ไม่กลับไม่กลับเดี๋ยวรถจอดไป
ไอ้เหี้ยขับแซด900มาด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยใครแก
ไปแล้วไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อย ขาวเจ้าขาวเจ้าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งตรงนั้นยังจับยากเลย
ขาประจำครับขาประจำ
เอาให้มันทำไม
รอบที่แล้วปีนหลังคาปีนออกไป
โอ้ยกูจะอ้วกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยจะไปไหนโต๊ะจะไปไหน
กระโดดมันจะไม่หมดโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมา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 เฮ้ยมารูปหลังรูปหลังเฮ้ยมามาเฮ้ยมาเฮ้ย
ใหญ่สุดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นมไม่ใช่นม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง This is Boss Channel นะครับวันนี้เราจะมาเก็บบรรยากาศเขาดาวกันนะครับผมกับแก๊งปืนคู่นะครับผม
ชดกูขนาดเลย แม่งกูไม่
ดูบรรยากาศ
น่าจะเผาอีกยาว หน้าบังอีกเหี้ยถ่ายรูปอ่ะ
ปิดกั้นตัวเอง
อยากได้แบบ
ใครแกแล้วพี่สมขา
เบาเบานะเบา
เบาเบาเบาได้เบาได้เบา พวกประจำแก๊งครับผมอ๋อ
เฮ้ยอย่าถ่ายกูหัวร้านด้วย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ทันแล้วว่ะเพื่อนเฮ้ย ตอนนี้ก็ชิวๆอยู่นะครับ กำลังถ่ายรูปพบปะนั่งเล่นพูดคุยกันอยู่นะครับผม
อะไร
เฮ้ยคู่นี้เขาจีบอะไรกันเขาเนี่ย เอาแล้วชิวหายแล้วครับผม คนอยู่ไกลก็ยังคอหากันได้
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
โอ้ยหนูเก็บหน่อยหนูเก็บหน่อยโอ้ยหนูเก็บหน่อย โอ้โห สุดจริงสุดจริง
เบา
รอได้เบา
เคยได้ยินไหมเอ่ยเดี๋ยวเริ่มจับของขวัญกันเลยนะ
ให้กูล้วงสวย
เชิญล้วงเมียผมได้เลย
มาเริ่มฉลากแล้วครับผม
โอ้ลึกมาก
เอาแล้ว
ลึกมากเลยตอนนี้ควานไป3 โลยังไม่เจอ
มันดิดเข้ามือเปล่าดำหรือแดงครับผม ดำหรือแดงดำหรือแดง
เอาละครับ
แดง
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 แดง ไม่ใช่นะ
โอ้ย
ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อย
จะได้นะ
สแตม
โอเคได้ของแตมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาของแตมมา
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
โอ้
มีการโหวตจับไม่ครับ ได้กันเองไม่เอาครับได้กันเอง
เอา แหลมจับไปแล้วของนี้เลย
แบ่งคนอื่นเอากันนะ เข้าอีกแล้วอ่ะไม่รู้ได้คนเดิมเปล่าไม่รู้นะ
มันเด้งเข้ามือ
ดีดเข้ามือนะฮะดีดเข้ามือของใครเอ่ย
ของเท
ของเทครับ
โอ้ได้ตังค์200วันนี้โอ้โหกินนิ่มๆกินนิ่มๆบอกเลย
โอ้โห
ส่งมอบ
มา
เบส่งมอบเบส่ง
เทมอบเทมอบเทมอบ
โอ้ย รางวัลแรกออกไปแล้วนะครับผมรางวัลแรกออกไปแล้วนะครับผมนี่ครับส่งมอบ
อ่ะนะหนึ่งสอง โอเค
แกะเลยแกะเลยแกะ
ได้ตังค์200ครับผม
200 บาทไปแล้วครับผมตอนนี้ ครับคนโดนจับต่อครับตอนนี้
ของไอ้ตี
ของตี
พี่ตีมาจากตีส่งมอบ
ตีมาส่งมอบ ส่งมอบชิ้นที่สองครับผม
เหยียบเข้าใกล้นิดนึง อ่ะนะหนึ่ง สอง ได้แล้ว
มาแล้วตีจับต่อ
อยากได้ของ
ใครครับใครครับ
ของแป้งว่ะ ของไอ้แป้งว่ะ
แป้ง <laughs> คู่นี้ต้องมีพิสดารแน่นอน
เดี๋ยวได้
ดิวโด
เฮ้ยไม่เก็ตอันนี้ดีมึงได้ชุดใส่ให้พลอยแล้วคุณเนี่ย
เฮ้ย
ขนมพาเลทไหมเนี่ย
เอาแล้ว
มึงได้ ชุดใส่ให้พลอยแล้ว
หนึ่งสองสามโอเค เสร็จแล้ว
ของผมดีพี่
น่ารัก
ไม่มีอะไรพิลึกพิลั่นแน่นอน
<laughs> จับต่อครับจับต่อ
จับได้ของเมียนี่หาเลยนะ
ใครครับใครครับ
ไปดำ
ของพี่เฟรม
ของเฟรมครับ เฟรมมามอบรางวัลครับผม
ทางกล้อง
นี่นะครับของขวัญเฟรมนะครับผม
เสร็จค่ะเฟรมจับลูกแป้งน่าจะ
แมน
จุมเป
จมเปครับจมเป
โอ้แล้วจะกลับยังไงนะ
โอ้โห เย็ดเก้
โตญี่ปุ่นแน่
โอ้โห
โตญี่ปุ่นแน่เลย
กรอบลูก
โอ้โห
หันหน้ามาหนึ่งสอง โอเค
แล้วจะเอากลับบ้านยังไง
ความซวยคืออะไร
ของใครครับ
ไอ้ต้น
ไอ้ต้น อย่าได้ของกูนะ
ต้องมา ครับ
หนึ่งสองสามโอเค จะ เราต้องได้ของเขาแล้วแหละ
เปิดมาจัดเป็นยาแนวทำโกบอนไม่เอาเฮ้ยไม่ใช่ มาแล้วติดมือกูมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้
โอครับผม ผู้หมวดครับส่งมอบ
ถ่ายรูปหน่อยครับมีใครถ่ายรูปไหมครับ
ตากล้องครับเร็วๆครับอย่ามัวเมา
โอ้ต้องได้ของเขาแล้วแหละ ถูกต้องอะไร
มานิ่งๆก็มานิ่งๆ ไม่ มึงได้ดีโน่ได้โอ้
ไม่ดีโดก็เควายเจล
ดิวโดมาแน่
ถ้าดีโดมานี่เมียกูไม่เหงาเลยนะ
เจมมาแลกกับเจม
จิ๋มกระป๋อง
ขิมกระป๋อง
แล้วของกูไม่ออกกูคนแรกอ่ะ
โอเค
นี่ไงไม่จะได้ของเจมแล้วไง
อย่านะ อย่าเป็นเจน
ใช่
อุ้ยใช่แน่เลย
พลอย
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 ได้ของพี่พลอย
ของพี่พลอย
แต่ของพี่มีมากกว่านั้น แต่ก็นิ่งๆดิไฟมันอันนั้น
ว่าของพลอยได้
เสียเยอะ
พลอยได้หอยเสียงแน่เลย
อุ้ยโชคดีจังเลย
ต้อง
เจมส์อย่างนี้เจมส์กูเดินไปรอเลยอ่ะ
พลอยต้องมาแล้วแหละ
เจจานเจมส์ <laughs> จานเจมส์ออกจริง
กูรู้อย่างเด้อแม่งมีตะกร้า
ไม่แต่ของพี่อ่ะมันมีมากกว่านั้น
มากกว่านั้นใช่ไหมไอ้มากกว่านั้นนี่แหละที่หนูเสียว
ใช่มากกว่านั้น
ไอ้ตีกูบอกเลยเรื่องทั้งคืน
<laughs>
เรื่องทั้งคืนคืนนี้
หนึ่งสอง โอเคจ้าเสร็จแล้ว
ไอ้เท่เราว่าจับแฟนกู เท่เรามา
กูเครียดว่ะ
ไอ้มึงได้ของใครวะ
อยู่ใกล้กันฮะ อยู่ใกล้กันฮะหนึ่งสอง โอเคฮะ เสร็จแล้วฮะ
ส่งมอบครับส่งมอบส่งมอบของเรียบร้อย
แล้วบอสจะถูกใจสิ่งนี้
อะไรวะ
ทุกคนแกะ แกะเลยนะ แกะ
แกะเลยเหรอ
แกะเลยแกะเลย
เจ๊จะไป
สงสารพลอย
แกะแกะ แข่งกันห่วงเนื้อห่วงตัววะ
ทีวี
เรียบร้อย ถุงยางเควายเจล
ในนี้มันคืออะไร
ไอ้เหี้ยมันออกเลยเพื่อน
นี่คืออะไร
ก็บอกเลยนะบอส
ได้กับเข็มกลัด
มึงชอบ
เฮ้ย ผมว่ากูรู้แล้วว่า
ชุดนอนไม่ได้นอนนะ
เย็ดเก้ มือสองวะเนี่ย
มือหนึ่ง
อ๋อ
ป้ายห้อยด้วยป้ายห้อยด้วย
เฮ้ยไม่ใช่มือสอง คืนนี้ต้องลองอะครับ ของจริง
ได้หรือเปล่า
ของดี ตายแล้ว ชุดอะไรครับเนี่ย
นี่ ต้องอันนี้นี่
ใส่ไงวะเนี่ย เอ้ย
สวยไหมสวยไหมสวยไหมของกูอะ
โบอยากได้ไหม
ไอ้บอสแม่งยิ้มใหญ่เลยได้ของขวัญ
พี่บอสอะไรดูชอบนะเราอะคืนนี้ต้องมีร้อง
ไม่เว้ยตอนแรกอะเขาคิดไม่ออกว่า เขาจะเอาอะไรเพราะนึกถึงบอสไง บอสบอกว่าต้องเป็นอันนั้นนะ
โอ้นึกถึงบอส
เลย
ยังว่าแต่มันจะเป็นมือสองเนี่ยมันดูไม่ดี มาดูของแต่ละคน อะไรครับเนี่ย
ใส่เท่าไหร่อ่ะ
โต๊ะครับโอ้โห
ไอ้ตี
ขอดูบ้างดีอันนี้คืออะไรอะ
เป๊ตั้งดิเป๊ตั้งโต๊ะเลยเป๊
มี KY ก็ถุงยางครับผมของขวัญไงครับ จานเจมเอง
ตีใส่ได้ไหมหน้า 49อ่ะ จะพยายาม
ไม่ได้ ตีใส่ไม่ได้49
ใส่32
ชิบหายแล้วตีใส่ 32
32 ไม่ใช่
ตัวได้อะไรครับ
หาของขวัญชิ้นสุดท้ายได้เลย
อะไรครับเนี่ยอ๋อนะกล่องดนตรีนาฬิกาอ๋อชอบวะชอบวะ
กล่องดนตรีครับกล่องดนตรีกล่องดนตรี ชอบ
ชอบโดนใจโดนใจอะ
ไอ้เป๊
เป๊ดูหน่อยได้อะไรอะ
ไปดิโอ้โห
เด็ดเค ไงเรา อันนี้ได้อะไรอะ
ได้เหล้าครับ
ได้เราครับผมให้เราเท่ากับแช่ง
ได้เราเท่ากับแช่ง
อันนี้ได้อะไรอะครับ
ลอตเตอรี่ค่ะ
เต่ารีดเต่ารีดก็มา
มีโบดอกทองด้วย
โบดอกทอง อันนี้สนุกสนานกันไปครับ ตอนนี้นะครับเล่นจับใหญ่
ถ้าสองก็คือ
ใครน้อยสุดนี่เลยครับจัดไป หนึ่งแก้ว
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
สองแก้ว
ใจ
สองคนนะครับจับน้อยสุดตอนนี้
แปะบนหน้าผากเลย
เอาแล้วครับ ไปครึ่งวงแล้ว
เจมลงมา
มา
เดี๋ยวเจมเข้า
ไม่
เจมน้อยไม่ได้กิน
เจ็บน้อย
อ๋อไม่ขับรถ
โอ้ เปิดอะไรเขา
แม่
กูโดนแน่เลย เอ้ยกูรอดแล้ว
เอ้ยคุณรอดแล้ว
เอ้ย
นี่ของกูนะ
มา
เออ
แล้ว
เอ้ยไอตีโดน
เฮ้ยพี่สองเฟ
เอาแล้วครับผมไม่อยู่
ได้แล้ว
เอาหมด
เฮ้ยไม่มีแก้วให้มีแก้วให้
เอารถมอเตอร์ไซค์มา
เฮ้ยไม่มีข้ออ้าง
ไอ้ตีแก้วนี้ไอ้สัตว์
ชนแก้วด้วย เฮ้ยชนด้วยชนด้วยเฮ้ยชนกันดิชนกันดิ หมดนะครับ
ไอ้ตี
ช่วยกันช่วยกัน
ขับรถไม่ได้นะตี
เอ้ย
แค่แก้วเดียวนั้นเนี่ยได้กูแค่แก้วเดียว
เอ้ย ตีหมดครับตีหมด เปลี่ยนว่าไงครับ ผัวไม่อยู่เมียโดนเองนะครับตอนนี้ มึงดูไว้ได้ไหนมึงดูมึงไว้มึงไม่อยู่เมียมึงโดนเนี่ย หมดวาหมดวาหมดวา
แล้วแต่
เฮ้ย
คนโดนลิ้นเลย
เดี๋ยวเลยเฮีย
คนโดนลิ้นคนโดนลิ้น
แต้ม
ใครโดนบ้างวะ
การดื่มเบียร์ไม่ดีนะครับ ทำให้เมาแล้วเปลืองตังค์ อันนี้ไม่ได้เล่นเสียตังค์นะครับเล่นกินกันขำๆเฉย
โดนแน่ ลูกไหนกูไม่มาเนี่ยไม่สนุกเลย
นี่ก่อนเป็นตำรวจเป็นอะไรมานี่ดูจากการสอบได้เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวแต้มน้อยสุดอะไรนะ
สอง
สองใช่ไหม
อ่า
หนึ่งไม่เกี่ยวนะ หนึ่งไม่เกี่ยวหนึ่งไม่เกี่ยวหนึ่งใหญ่สุด
คนนี้
ไทยสอง
ใครสอง
ไทยสอง
ไอ้บอสโดนไอ้บอสโดนเฮ้ยบอส
ไอ้เหี้ยสอง ไอ้สัตว์สอง
นี่สองคนนี่สองคน
อันนี้แก้วกินไม่เอาแก้วนี้วางไว้เอากินแก้วนี้กินแก้วนี้ กินแก้วนี้แก้วเดียว
คนเดียวเหรอ ทำจริง
ชน
แก้วไงเราได้สองแก้ว
หมดค่ะ
อ้าวโอน
เอ้ยเขาหมดแล้วข้างๆอ่ะบอสอะไรเนี่ย
ไม่ได้แช่นะ
ช่างมันเถอะ
มาหมด
ลีนเท่าไหร่ก็ได้ใช่ป่ะ
ก็ตามความแค้นเลยครับ <laughs> ลิ้นเท่าไหร่ก็ได้เชื่อว่า <laughs> จัดไปเต็มแก้ว ก็ไม่ค่อยแค้นนะครับเต็มแก้วเต็ม
ไม่แค้น ไม่มีโดนรอบสองบอกเลย
โอ้โห โอ้ครับจะไปครับ
เอาดิ
โอ้คิงว่า
โอ้ยอะไรอ่ะ
แยกว่า ตายแล้วแถวนี้โหดๆทั้งนั้นเลยอะเดี๋ยวของแม่
ใหญ่สุดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นมไม่ใช่นม
อยู่ไหนอยู่ไหน มาหมด
เฮ้ยชนแก้วดิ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  เฮ้ยเนี่ยชนดิ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กำใครกำมันครับกำใครกำมัน โอ้โหไม่รอดแล้วล่ะมึงก็กลัว
เดี๋ยวกูขับให้เอา
สรุปใครจะต้องเป็นคนขับรถกลับบ้าน
นอนแม่งนี่แหละ โอ้โห ดูดิไอ้เหี้ยตำรวจจริงวะเนี่ยไอ้สัตว์สับไพ่เนียนชิบหาย
ฝึกจากวงเล่า
อ๋อ
ตัวช่วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
นี่อ่อนแอ
มาแล้ว
ใหญ่สุด
ตานี้ใหญ่สุดครับใหญ่สุด
แม่มึงอะ
อ่า
อะไรนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ใหญ่กว่า
มีชิงเปล่ามีชิงเปล่า
เฮ้ยมีแยกครับ
มีชิงเปล่ามีชิงเปล่า
ไอ้แป้งไม่ไหว
โอ้ยผัวหนูจะตายแล้ว
ผมกับเฟรมนะครับ
ใครโดนเนี่ย
แบบประมาณว่ากลับบ้านไปน้อยกูไม่ไหวแล้ว
อะไรนะ แล้ว สองแก้วครับหลอดด้วย ตอนแรกบอกว่าอะไรไม่เมาหรอกไม่เมาหรอก คืนนี้สอนแฟนขับรถแล้ว
เดี๋ยวสอนขับเลย สอนขับเลย
คืนนี้มีใครคุยได้อีก
คืนนี้นี่อะไรฮะ
เอาสูงแล้วต่ำดีวะ
มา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  ขอหนึ่งสเต็ป อ่าฮะ เหลืออีก2 นาที อันนี้แย่แย่โต๊ะแย่ แย่ อาการเป็นไงวะเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยวอย่ารูปอย่ารูปเดี๋ยว
ดูหน้าแม่งแดงขึ้นหน้าไอ้สัส
เหี้ย โต๊ะเพื่อน สวัสดีปีใหม่ครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอาการเป็นไงเอ้าเฮ้ย
อะไรวะ
แย่ว่ะแย่ว่ะ
ไม่กลับไม่กลับเดี๋ยวรถจอดไป
ไอ้เหี้ยขับแซด900มาด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวให้ใครไม่ส่งก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยไม่จบไม่จบไม่จบ ไม่จบ ได้ ได้ได้ เฮ้ย เฮ้ย
หมดแล้วต้นกูหมดแล้วมึงอะ
ไปแล้วไปแล้วหนึ่ง เรียบร้อย ขาวเจ้าขาวเจ้าเฮ้ย ขาประจำครับขาประจำ รอบที่แล้วปีนหลังคาปีนออกไป เฮ้ย เรียบร้อยน็อกไปหนึ่ง
โอ้ยกูจะอ้วกแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยจะไปไหนโต๊ะจะไปไหน เฮ้ย เฮ้ยมาวะมาวะเฮ้ยมารูปหลังรูปหลังเฮ้ยมาวะเฮ้ยมาเฮ้ยรูปหลังรูปหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยัง อย่าลุก
เฮ้ยมามา
ต้นเดี๋ยวผมรูปหลังให้